โย จักขุมาโมหมราปะกัฏโฐ สามังวะมุตโธสุคะโตวิมุตโต มารัสสะปาสาวินิโมชยันโต ปาเปสิเขมังชนะตังวินัยยัง พุทธังวรันตังสิรสานามามิ โลกัสสนาทัญจวินายกัญจา ตันเตยสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจวินาสเมนตุ ธัมโมทโชโยวิยตัสสะสัทโธ นาเสสิโลกัสสวิสุทธิมัคคัง นิยานิโกธัมมทรัสสธารี สาตาวะโหสันติกโรสุจินโน ธัมมังวรันตังสิรสานามามิ โมหัปปดาลังอุปสันตดาหัง ตันเตยสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจวินาสเมนตุ สัทธัมมเสนาสุกตานุโกโย โลกัสสปาโภปกิเลสเจตัง สันโตสยังสันตินิโยชโกจา สวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติ สังฆังวรันตังสิรสานามามิ พุทธานุพุทธังสมสีรนิธิงตันเตยสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจวินาสเมนตุ